สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี โอ๊ดเยา ชาแนล จ้า โอ๊ดเยาเพมเบอรี่ด้วยนะจ๊ะ
เอาอะไรกล้องหลังหรือกล้องหลัง
วางแล้ว
ว่ากล้องหลังกันทั้งผิดตัวเนาะ
เอาพี่วางสัน
สวัสดีค่ะ พี่น้องบรรยากาศเก็บโต๊ะแล้วเรียบร้อยผู้ใดเก็บโต๊ะเหมือนตอนนี้เขานอนตื่นกันมาเขาจะเก็บแล้วแล้ว
น่าจะเป็นคุณพี่สุนันท์
เคยไง อาจจะเป็นนั่นนั่นไอ้พี่นั่นก็ไอ้นาน พ่อใหญ่หอม
สวัสดีคนดูหนึ่งคนครับ
แล้วก็จะสีด้วย เริ่มทาสีแล้วนะคะบ้านนี้บ้านนี้ฝันนี้ลุยเริ่มทาสีแล้ว
สวัสดีคนดูสี่คนนะครับผม เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ตอนนี้เริ่มทาสีแล้วจ้าอันนี้เป็นสีร่องพื้นบ่
แม่นมั้งถามเพิ่นบางเดีย
เออสีร่องพื้นมั้ย
กดไลค์กดแชร์โอ๊ตเดียวเฟมิลี่ด้วย
อันนี้เป็นสีร่องพื้นบ่จ้านี่
อ๋อเป็นปูนเป็นปูนเอะ
เฮ็ดให้มันเป็นอย่างไร
<laughs> ให้มันเรียบให้มันเรียบ
อ๋อเขาจะทาสีมันบ่
อ๋อครับผม
ปูนสกินเขาจะว่า เคยว่าคุณจักอะเออมันก็เรียบดีได้อเนาะ
<laughs> อ่า
อ๋อนี่คือฉาบอีกอีกรอบหนึ่งใช่ไหม
จ้า
ขนาดนี้ไม่ทาสีก็สวยนะเนี่ยของเบื้อง
ยางยางไปยางไปเด้อ
ปูแล้วแล้วแล้วเนาะมันแผ่นใหญ่เนาะ
ยาง เออ สวัสดีคนดูสี่สิบสองท่านนะผมเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วย
เอาละทามาใส่ยังสีขึ้นมาแก่งไปไหนฮะ
ฮะ
มันคือสีมาแก่งไปไหน
ยัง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 ไม่แจ้งมันต้องโดนไฟนะจ๊ะพวกนี้
บอก
เออ
บ้านสีอันตอนเขาเหลืองอยู่อยู่หลังที่จะไม่เคยเกิดแก่ง
ฮะ
ที่จะไม่เคยกินแก่งคนนี้
ต้องโดนไฟไม่ใช่เหรอสวัสดีคนดูห้าสิบห้าคนจ้ากดไลค์กดแชร์ด้วย
โอ้ในเรียนเปิดดอกกับแก่งนี่ดอก อ๋อนี่ไงจ๊ะ ก็ได้อยู่นะ กระเบื้อง ไปนั่งไปนั่งที่ไหนลูก ไปลูกไปแล้วแล้ว ผู้บ่าวสิไปเตะบอล
เออเตะบอลป่ะ โอ้สนามบอลใช้ได้นี่ใช้ได้
ไปนั่งไปนั่งลูก
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้ายามเย็นนะพี่น้องครับ
นี่ลุยไป นครพนมเอาความเพื่อตาหวานเนี่ย
บ้าบอกไป
ตาเพื่อหวานแบบ
<laughs> สวัสดีคนดู
นี่นะคะ ลายกระเบื้องแสนสวยของนิลุย สวยอยู่นะได้
พี่น้องคอมเมนต์ได้บ่ครับคอมเมนต์ได้บ่เฮ็ดหยังกินแลงจ้าทางพุ่นโอ้ ว่าหันเขาก็ตำบักหุ่งพี่น้องตำกุ้งตำหยังเขาก็
สื่อกุ้งมาเนาะเขาสื่อกุ้งมา
กินตำหุ่งมาครับผม นี่ลุยเดิน จะไม่ลื่นเหรอคะ โอ้บอบอพี่น้องไม่ลื่นนะไม่ลื่นนะอันนี้เป็น มันเป็นขังในเนาะ
เหยียบได้ปะ
เดี๋ยวไปเฮ็ดไปเหยียบบอบอบอไม่เอาไม่ไม่เดี๋ยวมันเสียงานเขาก็ยังทำไม่เสร็จ
ก็ได้ปะ เขาก็จะอ่อนออกเลย
สวัสดีคุณดูเจ็ดสิบห้าคนนะครับพี่น้องครับ
สวยอยู่นะลายนี้น่ะ
งามอยู่งามบ่พี่น้องงามบ่
กระเบื้องลายนี้สวยไหมคะ อันนี้ไปเลือกค่ะไม่ลุยวันนั้นมาคุณแม่ เวลา
คอมเมนต์ได้บ้างน้องคอมเมนต์ได้บ่
เวลาเปิดไฟเนาะมันสวยงามเนาะ เอ้า
บรรยากาศยามเย็นสวยงามมาก
ไฟ ไฟระยะใส่หม่องใดบ้างคือว่าไม่หม่องใส่ไฟ
นี่ครับผม นี่เด้กลางไงเด้ดูกลางก็ได้ไฟระยะ
เขาบอกว่าเดี๋ยวต่อไฟลงมาใหม่
เอ้าเจอจอกไทยจะนอกบ่อยทั่ว
บอก
เออ ฝ่าดิ
แม่บอกว่า
แม่นครับ
ไม่ใช่ จอไฟไว้แบบนี้แม่จงหลอดไฟไว้แบบนี้
เอาเจ้าก็เลยพิมพ์สุดปังเนาะบัดเนาะ
เขาเป็นว่าคืนอีกแล้วบ่พี่น้อง เรื่องเฟซบุ๊กจะเป็นอีหยังดอกมักทำลาย
<laughs> สวัสดีคนดูเจ็ดสิบเอ็ดคนครับ
เฟซบุ๊ก เฟซบุ๊กมักทำลายมักเขียน ตั้งแต่ ตั้งแต่ไล่มาหันก็บ่ได้ยินเสียงมันมา
อืม
ไล่รอบนี้ก็สิคอมเมนต์บ่ได้อีกว่ามัน
จาก
ฟื้นหรือยังคะทุกคน
หลังจากมาขึ้นบ่
หลังจากที่แบบว่า เมามันมาหลายขึ้นแล้ว จะเริ่มจากแก้มือแข่งกีฬาสีเนาะ แล้วก็มากินอย่างปีใหม่แล้วก็มาเมื่อคืนนี้นะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งห้องน้ำพ่อไปข้างผมก่อน
ไปจ้ะ
โอ้ยยางไปบ่ได้จักทางคุณ
ขึ้นเด้อขึ้นนี่ขึ้นก้าวขึ้นนี่
เดี๋ยวไป นี่อย่าด้วยวะ
หนึ่งพอย
โอ้ดึงขึ้นมาละแห้งอ้วน
โอ้ยสวยสันไหม สวัสดีคนดูแปดสิบเอ็ดคนจ้าคอมเมนต์ไหนบ้างพี่น้องคอมเมนต์ไหนบ้างไม่เห็นคอมเมนต์เลยเป็นไงอีกเนาะเพจ
น่ะคอมเมนต์ไม่ขึ้นอีกแล้วใช่ไหม
จ้ะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
แต่เรื่องจ้ะ ห้องน้ำเสร็จแล้ว ปูเสร็จแล้วนะจ๊ะ อันนี้ห้องน้ำปูเสร็จแล้วเรียบร้อย
อันเจนเขาจะนอนในห้อง สวัสดีคนดูแปดสิบเก้าท่านนะครับผมอร่อยปะเนาะเนาะรุ่นรุ่นรุ่น
โอ๊ย มืออนกันแล้วตัวนี้เนาะ
ฮะ
มืออนกันแล้วนี่เนาะ
เออ
ในเฮือนใหญ่
แมนครับ
จะเสร็จแล้วเนี่ยมืออื่นก็สิปูไปหันกันแล้วเพราะว่ามันแผ่นใหญ่เขาจะว่ามันปูง่าย
อืม
แผ่นมันใหญ่
ฟื้นละที่อ้ายเพื่อน <laughs> บัว
น้องโบจะกลับย่ามใดเมื่อคืน
เขาผับตันเนี่ยจ้า
ภาพตัดไม่มีมีแต่ภาพสวยนะจ๊ะ
<laughs>
ถือว่าภาพตัดที่อย่างเราบ่มี
ภาพตัดดิ
ลงได้ปะ
ไปไปดูบรรยากาศหน้าบ้านนะครับ สวัสดีคนดู แปดสิบเจ็ดท่านพี่น้องครับ
เอาเสื้อเอามาที่นี่
เอากับมาห้องไงดิ
โอ้ห้องบ้านเหรอ
ห้องไหน อ่า
เดี๋ยวกลับไปไว้ได้ไหม ไม่บอกว่านะวันนี้
บ้านนี้ลุยกำลังสวยจ้าแม่ครับพี่น้อง
งานกำลัง กำลังกำลังแบบว่า ตอนนี้ได้แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วมั้งเนาะ เหลือเหลือปูกระเบื้องแล้วก็ทาสีกับติดหลอดไฟหลอดหยังก็เก็บรายละเอียดนิดๆหน่อยๆก็คาดว่าเดือนมีนาน่าจะแล้วอยู่มั้งเนาะ
เสร็จเสร็จ
เดือนมีนาน่าจะเสร็จนะกุมภามีนา
แต่ไม่น่าจะได้ได้จวดรถแห่กันนะครับ
งานประมาณเดือนมีนาน่ะคาดว่าน่าจะแล้วอยู่ดอกพี่น้อง
น่าจะได้จวดรถแห่กันพี่น้อง
ช่างกำลังสร้างมันกำลังจะเร่งเฮ็ดให้เนาะ มีนาน่าจะเสร็จแต่กำหนดน่ะเดือนเมษาแม่นบ่
เมียข่อยเป็นอ้วนๆมาพี่น้อง
เป็นหยังที่มันเป็นอ้วน ท้องเนาะ
ท้องได้เดือนแล้ว
ท้องบ่คลอดจังซี่
ต้องบอกคอยได้ สวัสดีคนดูแปดสิบเจ็ดท่านนะครับผมพี่น้อง
อ๋อน่ะเขาเจ้าต้อง
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
เขาเจ้าตรงนี้ อ๋อเขาเจ้าต้องไอ้นี่ปูนอันนี้ก่อนจังทาสีแม่นบ่
อืม
ก็เหมือนก็เหมือนฉาบมาแล้วเนาะตะกี้เอาตะกี้เขาเขาเจ้าคือจังฉาบไปแล้ว
เมลี่ไปใส่จ้า
แม่ลีไปนครพนมกับนี่ลุยนะคะนี่ลุยนะต้อมแล้วก็
เมรี่
เมลี่แล้วก็แพรลี่กับอัน กับกับแฟนแพรลี่นั่นล่ะอืม
แอบเอี่ยมเรียกบ่
แม่นจ้ะ ไปไหว้พระศรีสัตนคราช
เอ่ยเย้ากับเอ่ยเพ่นสรุปว่าไผชนะมัน
นี่อย่างพี่น้อง
เอ่ยเย้ากับเอ่ยเพ่นเพื่อน
โอ้เมื่อคืนบ่ ข่อยแพ้เจ้แพ้ข่อยร้อยไปนอนก่อนข่อยบ่ไหวเมื่อคืนนี่
สวัสดีคนดูหนึ่งร้อยสามคนจ้าร้อยเจ็ดคนจ้า
สวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ
เพจไหมฮอลละคนมันแกงบอกหันเย้า
บอก อ๋อถ้าเป็นแบบนั้นมันบอกด้วยเหรอ
เออเป็นเพจอัปเดตใหม่นะครับ
มวน
<laughs>
มวนจนเมื่อยเมื่อยจนมวนบ่ดอกมันหลายมือต่อกันไงมันก็เลย
อืมเป็นศึกษาขึ้นมาพี่น้อง
มันก็ เออมันก็เลยบ่ไหวเนาะ
อืม
มือแรกนะหาวคือใดต่อมือใบปอในหาวหาว
ไปไปเบิ่ง สาวพรกับบ่าวแม็กพี่น้อง
เคลียร์กันอยู่กำลังเคลียร์กันอยู่
ฮะ
กำลังเคลียร์กันอยู่
ถอนบ่
กำลังเคลียร์กัน
อ๋อพยาบาลไลฟ์สดบ่
อะไรสิรีวิว
สวัสดีคนดูเก้าสิบเก้าคนนะครับ
รีวิวโฮมสเตย์
เออข้างหลังมาให้
สวัสดีค่ะ สาวพ่อกับแม่กำลังเคลียร์กัน
สาวพรกับบ่าวแม็ก
เออคิดกันอีกแล้ว
พี่กันอีกแล้วก็พี่กันดูเดี๋ยวสาวพรกับบ่าวแม็กไง
<laughs> สองมือดี
ไปซื้อจีนบ้านสาวพ่อเป็นยาม
สวัสดีคนดูหนึ่งร้อยสิบห้าท่านนะครับผม เอื้อยเย้าได้ท่องบ่จ้า เอื้อยเย้า
อะไร
ได้ท่องบ่จ้าเอื้อยเย้านะ
บอจ้า
หาเตะบอลเมา
ถูกต่อเตะบอล เอาที่เราเจ้าลงไป
สนามก็ยังแข่งขันได้ก็ยังเล่นได้เหมือนเดิมได้เด็กๆเล่นได้
เอาลงไปเบอร์ที่อะไรเด็กหน่อยเตะบอล
สวัสดีคนดูหนึ่งร้อยยี่สิบหกท่านจ้า
อ๋อดูเบื้องข้างอีกกว้างดีเนาะ เนี่ย มันไปพอ
ย่อมไปเพ่นย่อมคักย่อมเนี่ยหาหามัน
ไปบ่
บัว
ไอโบว่าบ่ โบ แลน บ่ฮู้ว่าเอื้อยจะไปนอนอยู่ขายว่าตะถึงเด้อเมื่อคืน
เนี่ยอย่าไปกอดผัว
บ่แม่นดอกผัวเมาหลายผัวสิตายกันเลยไปเบิ่งผัว หายใจบ่ออกหายใจบ่ออกเพิ่นว่า
ห่วยอยู่นอนในห้องแอร์บ่เปิดแอร์กันก็ห่วยคืองานเขาเนาะ
อืม ลุงเพิ่นบ่ปิดให้นางว่าสมมุติเจ้าก็เปิดแอร์แล้วว่าแล้วมาปิดแอร์ให้คือ
บ้านนอนน้ำมูเพิ่นอะไร
เพราะว่าเป็นนอนข้างนอกบ่
บ่
ไปเข้าไปแล้วก็เลยออกไปข้างนอก
สวัสดีคนดูหนึ่งร้อยยี่สิบห้าท่านครับผมโอเค
อ๋อเขาเจ้าฉาบแล้วนึกว่าเขาเจ้าจานจะแล้วรถเนาะเขาเจ้ามามาลาบมาอันนี้ปูนั้นนี่อีกรอบนึง
ปูนละเอียดนะ
มันยังน่าสีงามบ่
มันจังเรียบแมนจังท่าสีงาม
เห็นบ่เห็นแล้วว่าเป็นสีอ่อนร่องพื้น
เฟียผัวจักหอมจักจูบบ่อยากสิเว้าหั่น
เปล่าเมานะเมื่อคืนน่ะไม่ได้เมาเลยนะ เปล่าเมาจริงๆ
บรรยากาศนะครับพี่น้องบรรยากาศ
ข้างหลังกว้างเนาะ
สวัสดีคนดูหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ท่านด้วย
เอามาเบิ่งข้างหลังไม่หนีกว้างเนาะ
มานอนหน้ากับเมียหมานขนาดปีนี้แม่นพี่น้องเขาเจ้าหมานนะที่ที่บ้านกับหมานเหมือนกัน ก็ได้ท่องทั้งสองนะที่บ้านนะจ๊ะเนาะ
แม่นติ๊กบากระไดทองมานั่นนั่นก็มีกระไดทองแต่ว่าเจเพ่นมันกว่าเพราะว่าเจเพ่นได้อันรางวัลพิเศษง่ายสามพัน
อ๋อสวัสดีคนดูหนึ่งร้อยสามสิบแปดท่านนะครับผม
สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ใกล้เป็นความจริงแล้ว
บรรยากาศดีบรรยากาศดี
บรรยากาศ บ้านสวนดีได้ตอนนี้ บ้านในฝันนี่คือใกล้ความจริงแล้วนะคะตอนนี้ก็น่าจะประมาณแปดสิบ แปดสิบเกือบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ว่าแม่นผู้บ่าวผู้สาวโบเขินนะฮะมัน ผู้ใดนี่โบถึงไปถึงถึงครูใดนี่ ครูเจเพ่นบ่ หรือครูใด
บวกกับย่านใด
ฉันอยู่เสาตัว
มื้อเช้าบ่ ลุกขึ้นมา
ตีหาเมื่อตีหา
ไปนอนอยู่ในห้องแฮกแจวลุกขึ้นมาหกโมงเนาะตีห้าเกือบหกโมงบ่เห็นไผ
ไปใส่กันหมดหลักคือเงียบแท้มัน
คุณแม่ตำแจวกับพี่หญิง
เสียตอมเราเป็นนครพนมเราเป็นนี่ตัว
มาตำผ้านี่ลุยไปไหว้
ไปไหว้พญานาค
พญานาคอยู่นครพนมไหว้แล้วก็จะกลับบ่ได้นอนนะคะบ่ได้นอนพุ่น
ศรีสัตตนคราช
อะไรพ่อ ไม่ลงไปพุ่น
บรรยากาศเนาะโอ้บรรยากาศ
คือบ่ลงไป
คุณพี่น้องสนามกีฬาของแสงทองฟินแลนด์
น้องแม่ผ้าโมมาเตะตะกร้อเตะบอล
บรรยากาศดีเนาะสวัสดีคนดูหนึ่งร้อยสามสิบท่านครับผม
น้องกี้กับสิตีนะโมตี
เตะตัวเตะเป็นเนาะ
มีจะได้ไปตีน้ำอายอายกับสิแล่นตำลมแล้วเนาะ
โอ้ยนี่ก็ได้ เอานี่ผู้ลูกผู้ใดคือผู้เตรียมเขานี่ สวัสดีคนดูหนึ่งร้อยสามสิบสี่ท่านนะครับผม บรรยากาศยามแลง
ไปเบิ่งหน่อยป่ะปะ
ฮะ
เรียนไม่ด้วยปะ
พะยาบาครับเจ้าพาไปเบิ้งหน่อยเดี๋ยววันครับ
ไปครับเป็นบ่
เอาเป็นอยู่เนาะ
เออพอดีเขา
ออกได้บ่ล่ะ
พอดีเราไปหุ่นไปถ่ายคลิปเห็นลูกพี่เนาะ
ออกได้บ่วะ
โอ้ยหลงได้บัวถ้ารถจ่อบ่ได้ซ้ำ
โอ้ยออกได้อยู่
ไปทางไหนเอาตัวออกที่ล่ะ
ตีสี่ซอยจุตื่นมาหกโมงกินเบียร์กับพ่อเอื้องตัวหาหามัน <laughs> บัว
โบบอก
เออ บรรยากาศนะครับผม
โอ้คือสิโยกค่ะ โอ้พลังหลายเนาะ
ฮะถอยมา มาเด้อกินจุแผ่นก็จะว่า เอาเลยพี่น้องเอาเลยครับเอาเลย
พ่อจะตั้งอะไร
ใส่มือเลย
โอ้เนี่ย โอ้นี่
เครื่องเออ เบียด
ยังยังไงเนี่ย
เกียร์เกียร์กลางเกียร์กลางเกียร์ สวัสดีคนดูหนึ่งร้อยหกสิบแปดท่านนะครับ สวัสดีคนดูหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าจ้า เจียวอยู่ห้าละ
เดิน ออกที่นี่ครับเอาซะ เออ โอ้ก็ดังไงเนี่ย เอาไปก็เนี่ย
สวัสดีคนดูแล้วผมพี่น้อง หนึ่งร้อยเก้าสิบสามท่านนะครับผมจะสองร้อยแล้วครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอารถมารถมา โอ้มั่วมากเลยอ่ะรถตื่นแล้วเหรอ โอ้โอ้
สวัสดีคนดูสองร้อยสิบสองท่านจ้า สร้างน้อยป่ะนะ
วันนี้ วันนี้สิพาชมบรรยากาศบ้านสวนนี้ด้วย
สร้างน้อยตัวนะ
สร้างหน่อยบ่ มันสิแม่นเป็นบ้าบ่ไป
งานโคตร สร้างน้อยพาเพื่อนด้วย
แม่นอยู่บ่
ไปรถ
แม่นเล่าอีกที
เออ
โอ้ยโอ้ยหัวไผ
ไปไป
ย่านย่าน
ไปไปไป เฮ้ย
เฮ้โอ้โอ้เสียมาสั่น
เสียไปพี่น้อง
ขอญาตนะ
มันเสียมันแดดมันห่วงหลวงมันเฮ้ย เฮ้ย ไปเอาชี้ไปเอาจะไปชี้ไปมันอย่าง
อ๋อโอ้ญาตินะ
แย่ไปทอนลงมาแหงอะไรเหรอเนาะ
อ๋อข้อกี่หายมากันอยู่ว่าอะไรพอเตือนแล้วว่าเจ้าขอไล่ว่ามาเสียพี่น้อง
โอ้
มันห่วงลูกมันบอกเอาใส่คนทั่วนี่คือแต่หัว
สวัสดีคนดูสองร้อยเจ็ดสิบสองท่านจ้าพี่น้อง สองร้อยหกสิบเจ็ดแล้วกันพี่น้องโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอย่านขอย่านว่าแล้วเจ้าขอมาเสียว่ากัน
พี่น้องช่างน้อยช่างน้อยพี่น้องช่างน้อยช่างน้อย ช่างน้อยพาเพลินพี่น้อง ฝากติดตามช่างน้อยพาเพลินด้วยนะครับ
พ่อไปปลดก่อน
ผลงาน เกี่ยวกับเลย
เนี่ยเออจอนี่ก็เนี่ยให้งัวไปควันห้วย
พี่น้องเมียข่อยถึงว่าอะไร
ตื่น งัวอะไรมาหันตื่นหลายเสียมาจัด
สร้างน้อยสร้างน้อยพี่น้องสร้างน้อยครับผม
ตัวไปถอน
ไปถอนผู้หลังถอนอยู่บน ถอนเบียร์
อืมถอนเบียร์อุ้ยคนดูสามร้อยแล้วพ่อ
จ้าฮะ
เอ๊ะบอลเลย
เออ
คุณ
สวัสดีครับผม
ลูกสาวคอยไปเตะบอลอยู่
สร้างหน่อยนะสร้างน้อยสร้างน้อยนะครับ
เอ้าคือมีแต่งัว
ทีมงานเรา
ถ้าลูกเลาะพี่น้องเลาะเรียนนี่มาแรง
คนคือบ่มา
เขาขึ้นเรียนเร็วใช่ไหม
มันอาบูดเถอะลูก
แลมโบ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  ทบทบทบโอ้ยมันมันเราทำไง
ไปครับไปหาเลาะหาเลาะ
ไปไปถอนไปถอน
<laughs>
สามร้อยสามสิบแล้วเย่เย
สวัส่ดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณเอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะโอ้คนละย่านง่วงมันก็ยังย่านง่วตะเกา
เขาเรียกครับเขาเรียกครัวเหมือนเดียว
ขอจนไล่มันง่วมาสิ
<laughs>
ขอย่านอะไร
ล่าสุดไม่ค่อยแรงง่วงมาเสียพี่น้องฮะ
ไม่จะได้มันพ่อ พ่อไป
ไปไปเลี้ยวนู่นนะ
กำหันเนาะ ไปรอไปรอ
สวัสดีคนดูสามร้อยสามสิบห้าคนนะครับ
เชื่ออะไร
เพื่อนมีโอ้ยครับ วนหลังวนวน
เดี๋ยวเดี๋ยวไปแล้ว พี่ว่าเป็นซ้ำไม่กี่ครับ ว่ามีได้พอ
น่ารักมัน
ผมใส่เกียร์ถอยหลังขึ้นไป
เอาสาระคือบ้าหักวะ มันก็เรียกว่าอะไรตัวเขาบ้าหัก
โอ้ยว่ามีได้เลย
เอาถอยหลังว่าหักคือบ้าหักคือถอยคือถอยตรงๆ
ถอยกันลืมเนาะมีฝ่าอะไรเนี่ยโอ๊ย นี่ นี่แล้ว โอ้
สวัสดีคนดูนะครับผมสามร้อยยี่สิบสี่ผมไม่ท่านอะไรข้าวสองก่อน เยี่ยเลยเยี่ยเลยกันบอล ฮะ
ฮะ
ครอบครัวไอ้ สามพรพี่น้อง
ขอบคุณ
มาถึงเขา
ถึงเมื่อไหร่วัน
อีสาน
ก่อน
ฮะ
มาถึงเขาก่อน
โอ้ยถอนพี่น้องมาถอนเด้อมาถอนเด้อ สวัสดีคนดูสามร้อยสามสิบหกครับผม
ไปพี่น้องไปรอ โอ้ยอย่างง่วงขนาดเศร้าอยู่
ไปเรียกวันนั้นนะ
พูดมากพี่
ไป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 เขาแล้วไปลงเลยแล้ว สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับพี่น้องคอมเมนต์ในบอครับคอมเมนต์ในบอ ให้เป็นแค่บุคคลทั่วไป
โอ้สิมาลองเพลงอย่างละนอ
ที่ไปไทยความสนใจ ขอกันในแค่นี้ แล้วบอกแล้วบอกแล้วบอกแล้ว
โอ้ยไปเห็นมันนี่หยัง มันจะมาแล้วน้ำกลนต่อได้บัด
สวัสดีคนดูสามร้อยหกสิบเอ็ดคนจ้าพี่น้องครับ
วันนี้พาชมบรรยากาศพี่น้อง
จ้า
พาชมบรรยากาศยามเย็นนะคะ
บ้านสวนโอ้มันวิวดีเนาะ อากาศดีว่ะ
อากาศดีมากดีเลิศจริงๆนะคะ โอ้ เดี๋ยวนะครับ มวยสนามมวยทะเล โอ้
สวัสดีคนดูสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดคนนะครับผม
ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ โอ้โห สนามสนามกีฬา เขาว่าไปไหน
สวัสดีจ้าพี่พี่เยาสวัสดีครับสวัสดีคุณจันจราด้วยจ้า
โอ้ยบอกลูกสาวเจ้าที่เราคน
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ผมพูดเดี๋ยวพูดเออ
เอาที่เราเป็นหยัง
เอาเดี๋ยวพูดไหมไปจอยรถรถไอ้มอไซค์เขาอย่างเดี๋ยวไปจอยใกล้คุณ
อ๋อเขาเตะบอลอยู่
พูดเสียนี่พูดเออ อะไรพี่โย อ่ะอ่ะเจ้าไล่มัน
อุ้ม
ไล่ไล่ อ่ะ
เจ้าสิไปหยัง
เดี๋ยวครับ
โอ้ยอย่าว่าถอดแต่นี่ก็สิได้พาไปหาหมออยู่ กำลังพากันไปใส่น้อจ้าโอ้ยมาเล่นอันนี้พี่น้องขี่รถเล่นมาเล่นสนามกีฬาสวัสดีจ้าพี่โอ๊ตพี่ยาวสวัสดีค่ะสวัสดีคนดูทั้งสามร้อยเจ็ดสิบแปดท่านนะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้าพุ่น เบิ้งลูกสาวข่อยที่ร้านน้องไม้กี้กับไปเตียน <laughs> เมื่อประตูไหม เบิ้งน้องมากกี้กับตีน้ำมูพี่น้องน้องมากกี้สวัสดีหน่อยค่ะ ปุตตี้ไปเรียนตีบอลน้ำอาย พุ่น น้องมากกี้กับไปตีบอลอากาศยามแลงท้องฟ้าดีจังเลยค่ะแมนพี่น้องเบิ้งที่เราพี่น้องบรรยากาศนะคะตรงนี้คือสนามกีฬาที่เราแข่งกันไอตอนจัดไอกีฬาสีแสงทองฟินแลนด์นะพี่น้องอากาศดีมากนะคะอากาศดีหรือคุณพญโอ๊ตแล้วลงไปตีบอลแล้วคุณ บางสิได้หามไปโรงพยาบาลเด้อ สวัสดีคนดูสามร้อยแปดสิบเจ็ดท่านนะคะใครเขามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้อง วันนี้พามาเบิ่งบรรยากาศย่ามเย็น บรรยากาศดีๆย่ำเย็นอยู่บ้านสวนนะคะสวัสดีค่ะพี่โอ๊ตพี่เยาสามร้อยแปดสิบแปดแล้วค่ะอุ้ยขอบคุณค่ะสวัสดีคุณแม่ทองแดงยุพานิชด้วยนะคะสวัสดี เอฟ ซี ทั้งสามร้อยเก้าสิบเจ็ดท่านจ้า ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ คุณพี่น้องเบิ้งน้องมากี่กับไปตีน้ำอาย อันนี้เป็นอัน มูน้องแม็ก กับเด็กหน่อยอยู่บ้านนี่แหละพี่น้องเพิ่นพากันมาตีบอล <laughs> บรรยากาศยะไอ้ยามแลงสวยค่ะแม่พี่น้องสวัสดีค่ะฟื้นแล้วตีจ้าสามสาม สามสี่ติดติด แม่นค่ะพี่บาน อันสามมือสี่มือซ้อนกันโอ้ยเมื่อยแอเลยตั้งแต่มือแข่งกีฬามาแล้วนะคะตั้งแต่มือแข่งกีฬากับแบบว่าไปเล่นเตะบอลบ่ได้แล้วก็ร่างกายจังเทื่อกับเมื่อยบ่แห้งแล้วแล้วที่นี่มาเต้นอีกก็เมื่อยเติมหนุ่มๆขึ้นหลายแท้จ้าเอ้ยหลายค่ะหลายหลายเบิ่งเพื่อนๆของน้องแม็กทั้งนั้นเลย เพื่อนๆของน้องแม็กนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆอยู่บ้านนี่ล่ะพี่น้องแล้วก็อยู่บ้านใกล้กันเพิ่นพากันมาเตะฟุตบอล พอดีลานโกฟุตบอลก็สิเอาไว้ให้เด็กน้อยเตะเล่นโลดค่ะพอดี พื้นที่พอดีเลยนะคะ ก็เลยสิบ่เก็บ เห็นบรรยากาศแบบนี้แล้วคิดฮอดบ้านเลยจ้าพี่เย้าแม่นบ่พี่น้อง เราขอเป็นสื่อกลางนะคะ เป็นขอเป็นสื่อกลางแบบว่า อ่าถ่ายทอดบรรยากาศนำอั่นท้องไร่ท้องนาให้ เอฟ ซี พอได้หายคิดฮอดบ้านนะพี่น้องผู้ใดบ่ได้กลับบ้านผู้ใดอยู่กรุงเทพกรุงไทยเมืองนอกเมืองนานะคะใครที่คิดถึงบ้านก็ขอให้ดูไลฟ์สดของโอ๊ตเยานะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาถ่ายทอดบรรยากาศท้องไร่ท้องนาให้ชมเรื่อยๆนะคะ พูด พากันเตะบอลคุณน้อง <laughs> โอ้เจ้าเฮ็ดหยังโอ้เจ้าไป บ่แม่นบ่แม่นอันเด็กน้อยเลยได้ระวังกุญแจหายเด้ออยู่กับโอ๊ตจ้า ว่างกุญแจรถอยู่นำเจ้าบ่ระวังมันหลุดน้องมากกี้เตะบอลก็เป็นด้วยนะคะคือผู้ชายเลยจ้าแม่นบ่พี่น้องพุ่นเบิ่งติล่ะเพิ่นไปเตะบอลพุ่น สวัสดี เอฟ ซี ทั้งหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าท่านนะคะตอนนี้พามาชมบรรยากาศ เดี๋ยวก็จะอะไรแบบว่าเดี๋ยวลงไลฟ์แล้วเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเพราะว่าย่าสิไปอัน แพ็คของแล้วสำหรับใครที่ยังไม่สั่งนะคะเอ่อก๋วยจั๊บเสดิร์ดก๋วยจั๊บแซ่บเสดิร์ดนี่ลุยแล้วก็ขนมจีนน้ำยาแซ่บเสดิร์ด เป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของนิลุยเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวานนี้นะคะ อ่าห่อละสามสิบห้าบาทสามห่อหนึ่งร้อยบาทนะคะเขาจะมีนิลุยจัดโปรสิบห่อส่งฟรีแต่ว่าถ้าถ้าใครที่รับโปรสิบห่อส่งฟรีก็จะไม่ได้โปรสามห่อร้อยนะคะถ้าใครที่รับโปรสามห่อร้อยก็จะไม่ไม่รวมกับโปรสิบห่อส่งฟรีนะพี่น้องเนาะ ผู้ใดมาสั่งฝ่าวสั่งหนูสั่งไปแล้วล่อล่อชิมเด้อจ้าค่ะพี่บานค่ะรอรอค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทั้งหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดท่านนะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องเอ่อตอนนี้ย่อก็สิได้ลงไลฟ์แล้วนะคะเพราะว่าเดี๋ยวสิไปถ่ายคลิปให้น้องมากกี้ก่อนพี่น้องน้องมากกี้บ่ได้ลงคลิปแต่หมู่บ้านแล้วเป็นพื้นที่ พื้นที่เป็นตะกว้างเนาะจ้าพี่เยากว้างอยู่ค่ะไอ้พื้นที่หม่องนี้น่ะ พื้นพื้นที่หม่องนี้เป็นหน้าเป็นหน้าของคุณแม่เนาะค่ะของคุณแม่ต้อมนะคะพื้นที่สิบสี่ไร่นะคะรวมทั้งเบิดเลย พื้นที่ให้หน้าแล้วก็พื้นที่หม่องนี้ลุยปลูกบ้านนะคะทั้งหมดรวมกันคือในใบมันน่ะสิบสี่ไร่นะคะก็ถือว่ากว้างอยู่นะคะเนี่ยละพี่น้องหมุนเลี้ยวไปเห็นสุดลูกหูลูกตาแล้วแหละประมาณสิบสี่ สิบห้าไร่นี่แหละพี่น้องกว้างอยู่นะคะ เอาละพี่น้องย่อก็จะลงไลฟ์แล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปถ่ายคลิปให้น้องมากกี้ก่อนนะคะ ใครที่ดูไลฟ์นี้อยู่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องน้องมากกี้ชาแนลหรือว่าช่องโอ๊ตยอชาแนลหรือว่าครอบครัวนี้ลุยชาแนลแสงทองฟินแลนด์ด้วยนะคะ แล้วก็โอ๊ตยอแฟมิลี่แฟนเพจด้วยเพจใหม่เพจหลักเพจเดียวของเรานะคะ สำหรับไลฟ์นี้เอาไว้ซ้ำนี้สักก่อนเนาะพี่น้องเนาะพ้อกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ